สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมนะครับจอมนะครับ วันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับที่กำลังตามหารถทรงสปอร์ตนะครับขับขี่เร็วนะครับและที่ยังสำคัญนะครับประหยัดน้ำมันเนาะวันนี้นะครับผมมีรถจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายนอกของเขากันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้ากันมาดูกันนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับแถมมาด้วยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับทุกคน ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวล้อแม็กกัน ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวยางจะเป็นตัวยาง สองสิบ สองหนึ่งห้า นะครับทับ สี่สิบห้า นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะจากตัวกระจกพับข้างนะครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับเพราะว่าไฟเลี้ยวแบบนี้เนาะ อ่า ถัดมาในส่วนของตัวหน้าจับประตูนะครับจะเป็นหน้าจับประตูมีแถบประตูโครเมียมมาให้นะครับแบบนี้เนาะที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer เนาะมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรายื่นมือเข้าไปนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเบาะกันภายในตัวรถของคันนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับภายในตัวรถของเขานะจะเป็นเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตนะครับคันนี้เดินด้วยด้ายสีเทาเนาะคันนี้เนาะ นี่นะครับประมาณนี้เนาะทุกคนเบาะทรงสปอร์ตเนาะ อ่าดูด้านห้องผู้โดยสารมา นี่เบาะสีเบาะสีดำนะครับอ่า เดี๋ยวได้เดินได้ด้ายสีเทาหมดเลยนะทุกคนคันนี้ สวยๆเลยนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis คันนี้ก็ดีกว่าครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรน่าสนใจขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรากันแล้วเนาะลูกเล่นนะครับของเขาเนาะเรามีออปชั่นมาให้นะครับอย่างแรกเลยเนาะที่สำคัญนะครับมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มก็สามารถ start รถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับอ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนอ่า ถัดมานะครับในส่วนของตัวลูกเล่นของเขาเนาะมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลนะครับแบบนี้เนาะปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบนะครับของลูกค้าเนาะอ่าปรับได้หมดเลย ประมาณนี้นะครับหรือจะออโต้ก็ได้เนาะประมาณนี้นะครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอนะครับ จอเขาน่าจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งรองรับนะครับระบบนำทางนะครับอย่าง Navigation System นะครับเวลาไปไหนมาไหนนะครับเราก็สามารถเปิดระบบนี้เนาะขับขี่ไปไหนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ารถคันนี้นะครับรองรับระบบนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะคันนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดมาในส่วนตัวพวงมาลัยรถคันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเนาะแต่ขึ้นวิทยุได้นะครับอ่า มีปุ่ม paddle shift มาให้นะครับเวลาเราขับขี่เนาะก็สามารถขับขี่ให้สนุกมากขึ้นเนาะเร้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะใช้ปุ่ม paddle shift อันเนี้ย อ่าประมาณนี้เนาะทุกคน ถัดมาในส่วนตัวเกียร์นะครับอันนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเจ็ด speed เนาะทุกคนคันนี้มีโหมด sequential shift ให้นะครับสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะทุกคนเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมานะครับรถคันนี้นะครับยังมีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็จะมีโหมดสปอร์ตมาให้เนาะการขับขี่ของเราเนี่ยก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะขับขี่เร้าใจเลยนะครับคันนี้บอกเลยโดนใจวัยรุ่นนะคันนี้อ่ะ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันแล้วกันว่าจะกว้างขวางขนาดไหนเนาะนั่งสบายขนาดไหนเนาะครับตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้ของเรากันแล้วเนาะลูกเล่นของเขานะครับภายในเนาะกว้างนะครับนั่งสะดวกสบายนะครับเหลือพื้นที่ให้ใช้สอยเยอะๆเลยนะครับอ่ามีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับเราก็สามารถชาร์จแบตได้เนาะนี่มีสายให้ด้วยอ่ะนี่สายของใครก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ประมาณนี้เนาะทุกคนก็สามารถชาร์จแบตได้นะจากด้านหลังเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค แถวที่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Toyota Altis คันนี้กันดีกว่าเนาะว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้ของเรากันเนาะ อ่ารถคันนี้นะครับมีสเกิร์ตนะครับรอบคันเนาะชุดแต่งจากโรงงานนะครับสไตล์นี้เลยเนาะสไตล์ทรงสปอร์ตเนาะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแบบนี้เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ รถคันนี้นะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะทุกคนไปนอนเล่นได้เลยนะคันนี้ นี่ ที่สำคัญรถคันนี้นะครับยังมี ยางอะไหล่นะทุกคนเป็นล้อแม็กอลลอยนะคันนี้ยางอะไหล่ล้อแม็กอลลอยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสู่ของห้องเครื่องแล้วกันดูห้องเครื่องกันว่าลักษณะหน้าตาห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESPORT ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรากันแล้วเนาะ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังแรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็รองรับเชื้อเพลิงเบนซินเนาะแต่สามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับเชื้อเพลิงสูงสุดของเขาเนาะ แล้วคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำสังเกตจากอะไรดูได้นะครับ ตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับ รูกลมทุกรูเนาะทุกคน มีตาสติกเกอร์มอกมีให้อยู่ครบนะครับคันนี้ อ่าประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESPORT คันนี้ของเราเนาะราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับ เกือบล้านเนาะทุกคนคันนี้อ่าซึ่งเรานะครับขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่นะครับใครที่ดูวิดีโอนี้ดูคลิปนี้นะครับ เราลดราคาให้ถึง สองหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสนใจอยากให้รีวิวคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์สวัสดีครับ